โอ้โห วันนี้มาในลุคที่แบบ เอ๊ะ ยังไง พบกับนิ่มอีกแล้วนะคะ ในช่อง อั้ยย่ะชิชะเห้ยเห้ยเห้ย <laughs> วันนี้นะคะ นิ่มจะมาแนะนำครีมแต้มสิวและผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงหน้าสำหรับคนผิวแพ้ ง่ายนะคะ นิ่มต้องบอกก่อนว่านิ่มเป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันเวลาจะใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะรู้สึกว่า เราหาผลิตภัณฑ์ที่ยาก ปกติแล้วเป็นคนที่ใช้อะไรต้องเลือกเลือกแบบเลือกเยอะมากๆ <laughs> คือที่เลือกเยอะมากๆ เพราะว่าเราเคยแพ้ แพ้ผลิตภัณฑ์มาก่อน แล้วแบบช่วงนั้นหน้าเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ติ้ง ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ในช่วงนั้นนิ่มใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย ยาแต้มสิวแรกที่นิ่มใช้นะคะ ก็คือคินดาลินแบบเจลค่ะ ตัวคินดาลินแบบเจลเนี่ยค่ะ ใช้สำหรับ คนที่เป็นสิวอักเสบ สิวผด หรือสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย อันนี้หนูแนะนำเลย <laughs> อะไรคือหนู เอ๊ะ อันนี้นิ่มแนะนำเลยนะคะ อันเนี้ย the best ของนิ่มเลย number one จริงๆ บอกเลย บอกเลยว่า number one นี่เลยทุกคน คือต้องบอกก่อนว่า นิ่มอ่ะเป็นประจำเดือนนะมาบ่อยมาก มาบ่อยมากในที่นี้หมายถึงว่า บางเดือนเนี่ย นิ่มอ่ะประจำเดือนมาสองเทื่อ ต้องต้องบอกเลยว่าบางเดือนมาสองเทื่อ แต่บ่ได้รู้สึกว่าเจ็บท้องหรือหยังอย่างใดเดะ อืม อันนี้มันเกี่ยวกับฮอร์โมนเฮา อ่ะ เกี่ยวกับฮอร์โมน ถ้าเกี่ยวกับฮอร์โมนเรา แน่นอนถ้านิ่มอ่ะ เดือนนึงอ่ะมาสองครั้ง สิวนิ่มก็ต้องเยอะ มันช่วยได้ไหม ตอนนี้นิ่มกำลังเป็นสิวอยู่เนี่ย สิวอักเสบด้วยนะ ทาไปแล้วแหละ ใช่ ทาตัวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวประมาณวันสองวันมันก็เริ่มยุบลง ตัวคินดาลินแบบเจลตัวนี้นะคะ หาซื้อในร้านขายยาได้เลยนะคะ ก็ร้านขายยาบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีเราก็ต้องหาดูแหล่งดีๆนะคะ สำหรับนิ่มอ่ะนิ่มบอกเลยว่า the best จริงๆ อะไรคืออะไร มานี่ มาแกล้งเหรอ
มาขัดขวาง
มาขัดขวาง แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ย <laughs> คืออะไร อันนี้คือหมวกแบบใหม่เหรอครับ
ใช่แล้ว
It's the one and only D R E. Doctor Dre, no.
เออ ใช่ครับ หมวกแบบใหม่
กันแดดได้ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะเราถ่ายรูปกันก่อน เราได้ เราได้หมวกแบบใหม่มาแล้วอะไรเนี่ย สองนะคะ Oxycure Acne ค่ะ อันนี้นิ่มกำลังใช้อยู่เหมือนกัน สำหรับผิวแพ้ง่ายแนะนำเลยนะคะ สำหรับคนที่เวลาใช้อะไรแล้วสิวขึ้น เวลานิ่มใช้ครีมกันแดดอย่างเงี้ยค่ะ สิวก็จะขึ้น ผดก็จะขึ้นเยอะมาก แต่นิ่มมองว่านิ่มใช้ตัวเนี้ย ผดไม่ขึ้นสิวไม่ขึ้นนะ แล้วก็เขามีคุณสมบัติ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกด้วย นิ่มแนะนำเลยนะคะ คือขาดไม่ได้เลยครีมกันแดดทุกคนต้องทานะจริงๆ อย่างน้อยมันก็จะช่วย ป้องกันแดดมลภาวะหรือ เอส พี เอฟ ได้ในระดับหนึ่งแหละ นิ่มแนะนำเลยนะ จริงๆ ต้องใช้บอกเลยโอเค number one อันนี้มาแชร์จากใจจริงๆ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรยังไงนะคะ ใช้เองแล้วก็เห็นผลแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันดี <laughs> เลยมาแนะนำทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เบนแซกค่ะ ตัวนี้ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหม <laughs> แต่บอกว่าตัวนี้ใช้ดี เคยไปหาคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาดูแลทางฝ่ายเกี่ยวกับผิวหน้า ผิวหนัง แล้วก็เรื่องสิวโดยเฉพาะเลย เขาก็แนะนำตัวนี้ คือสำหรับนิ่มเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ทุกคนก็ควรใช้นะจริงๆ คนที่ผิวแพ้ง่ายอ่ะนิ่มแนะนำเลย อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าคนที่หน้าแห้ง ผิวแพ้ง่าย อะไรอย่างเงี้ย everything ชิงกะเบล <laughs> คือใช้ได้ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำเกลือค่ะ นี่จ้ะ น้ำเกลือตัวนี้นะจ๊ะ อยู่ในเซเว่นมีขายจ้าทุกคน ประมาณ สี่สิบ กว่าบาท เขาจะช่วยปรับสมดุลของผิวหน้าเรานะคะทุกคน นิ่มแนะนำเลย เอาเป็นว่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สี่ ตัวที่นิ่มนำมาแนะนำทุกคนนะคะ นิ่มบอกเลยสำหรับประสบการณ์จริงๆที่นิ่มเคยใช้มาแล้วก็นิ่มได้ไปศึกษามาด้วย นิ่มบอกเลยนะ อันเนี้ยนิ่มลองมาหมดแล้ว และนิ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดี เลยอยากมาแนะนำทุกคน และใครอยากดูแลตัวเอง อยากให้ตัวเองดูดีขึ้น ช่วยติดตามและก็ฝากเป็นกำลังใจให้นิ่มด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องอั้ยย่ะชิชะเห้ยเฮ้ยเฮ้ยด้วยนะคะ
กดไลค์กด subscribe
ทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย